อ๋อได้คลิปส่งยัง
แต่ว่าหน้ามันเกี่ยว ตกกับป่าโดดลงเลย
เดี๋ยว ที่เจ็ด ลุงพันก็ช่วยจ้างหน้า
แต่ผมคุณลุงในโซนนั้นเป็นนั้นมาช่วยครับ มาช่วยเขาก็เลยเสียชีวิต
แต่ว่าตอนนี้ยังเพิ่งเจอศพ ของน้องผู้ชาย เห็นสอบถามกู้ภัยว่าห่างจากนี่ไปกว่า100 เมตรครับ
ไงก็
สูงนะครับนะครับ
เหตุเกิดขึ้นนะครับที่ผมเองได้รับรายงานมาเมื่อวานนะประมาณ 17:25 น.นะครับว่ามีเหตุ มีผู้จมน้ำนะครับแล้วก็ อยู่ระหว่างการค้นหานะครับผมเองก็ได้ออกมาบัญชาการ นะครับในพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ทีนี้เท่าที่ทราบรายละเอียดก็คือมีผู้ที่จมน้ำทั้งสิ้นอยู่2ราย นะครับเป็นผู้ใหญ่1รายนะครับแล้วก็เป็น เด็กอีก1ราย เมื่อคืนนี้เราก็ได้รับความร่วมมือจากทางหน่วยกู้ภัยนะครับโดยเฉพาะยิ่งสมาคมกู้ภัยของอำเภอพานและก็ภาคีเครือข่าย นะครับในการที่ออกมาค้นหานะครับก็เจอศพของ ผู้ใหญ่นะครับก็คืออายุประมาณ58ปี ทราบภายหลังว่าทำหน้าที่เป็นนักการภารโรงของโรงเรียนเมืองง่า นะครับ ซึ่งจะมา ดูแลนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ คือเขาทำในเรื่องของเตาเผาถ่าน พอมาเจอเห็นสภาพเด็กกำลังจะจมน้ำก็เลยลงไปช่วย นะครับ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันก็คือทำให้เสียชีวิตไปด้วย นะครับ ก็เจอศพเมื่อประมาณเวลาเกือบ 1 ทุ่มเศษนะครับ แล้วก็ปฏิบัติการค้นหาเด็กนะครับที่ยังเหลืออยู่นะครับ เมื่อคืนนี้ก็ทุกภาคส่วนนะได้ช่วยกัน แต่ว่าก็ไม่เจอศพนะครับในกลางคืนนะครับ เวลาประมาณ 4 ทุ่มเศษก็ยุติการค้นหา เพราะว่าคำนึงในเรื่องของความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน นะครับ ก็ตอนเช้าวันนี้ก็เลยระดมกันในการออกมาค้นหาเพิ่มเติมนะครับ ก็เจอสภาพเด็กนะครับ เป็นนักเรียน นะครับ โรงเรียนบ้านเหมืองง่านะครับ ที่จมน้ำตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็ในนามของอำเภอพานนะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวและก็ทางญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ แล้วก็อยากจะเตือนผ่านไปยังพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ เหมาะที่จะพัฒนาเป็นพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว ทางหมู่บ้าน นะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอันตรายที่จะเกิดขึ้นมาด้วยนะครับ และก็อยากจะฝากไปยังผู้ปกครองว่า แจ้งเตือนบุตรหลานของตัวเองนะครับ ว่าการลงมาเล่นน้ำนะครับนะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็ไม่ควรที่จะต้องลงมาเล่นนะครับนะโดยเฉพาะยิ่งมันเกิดอันตราย และแม่น้ำตรงนี้ค่อนข้างเชี่ยว นะครับ เป็นแม่น้ำสายใหญ่แล้วก็ค่อนข้างเชี่ยวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจึงจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องระมัดระวังช่วยกันนะครับ ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะฮะที่ให้ช่วยการค้นหาในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ เมื่อค้นพบศพทั้งสองศพเรียบร้อยแล้วก็คงจะปิดนะครับในการค้นหาก็คือยุติการค้นหานะครับในการบัญชาการ นะครับ ที่เหลือก็คงจะเป็นเรื่องของทางญาติพี่น้องที่จะต้องนำศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปครับ
เหตุก่อนหน้านั้นคือที่เด็กมันมาเล่นนี่คือ
เด็กเล่นกีฬานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมาเล่นน้ำที่นี่ นะครับ ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการผ่อนคลายนะครับ เห็นว่ามาด้วยกันอยู่ประมาณ 4-5 คน นะครับ แต่เด็กที่เสียชีวิตตรงนี้ก็คือ พอเพื่อนเห็นมีเพื่อนจมน้ำนะครับ ก็มีเด็กคนอื่นก็วิ่งไปเรียกผู้ใหญ่มาช่วย นะครับ ก็เลยเกิดโศกนาฏกรรมดังกล่าวขึ้นนะครับ
นายครับพื้นที่ตรงนี้เคยมีอุบัติเหตุเช่นนี้เกิดขึ้นมา
เท่าที่ทราบปีที่แล้วนะครับ มีอยู่เกิดขึ้น1ราย แต่นั่นเป็นการที่ เป็นผู้ใหญ่ฮะลงไปหา อาหาร ในแหล่งน้ำตรงนี้นะครับ เห็นว่าไปค้นหาหอย นะครับ แต่ก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จมน้ำเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนั้นสภาพตรงนั้นเป็นหน้าแล้ง น้ำไม่เยอะเหมือนตอนนี้ แต่ตอนนี้ถือว่าน้ำเยอะครับ และอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับ ก็ถือว่าตรงนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับ แล้วก็เป็นบทเรียนที่จะต้องให้ทุกคนเฝ้าระมัดระวังว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอครับ และไม่มีใครอยากจะให้มันเกิด นะครับ ก็ควรจะต้องแจ้งเตือนผ่านไปยังทุกภาคส่วนนะครับ โดยเฉพาะยิ่งผู้ปกครองครับ
ใช่ไหมเพชรจะมาเริ่มทำบุญ
ภาษาวัยรุ่นเนาะ แต่ก็ต้องเตือนอยู่ตลอดแหละ ลูกแฮมคนเนี่ยเป็นไม่หญิงผู้ชาย ไม่หญิงเนาะ ตักบอกดูแลคนต่อไปที่นี้กัน
การเรียนจะดีกว่า
ไหน มันกำเพื่อบลูกมาจุน มาลินไงพี่
ไปกรุงเทพกำลังจะเดินทางไป พี่มันอยู่ พี่มันไปปุ่น ประธานพี่มาแล้วเนอะ พี่มาแล้วนะ มาแล้วบอกแต่
ตอนคนเสียชีวิตเนี่ยแก อาศัยอยู่ยังไงครับ
อยู่ที่นี่เหรอ ก็อยู่คนเดียวอยู่กับลูกเลี้ยง
เลี้ยง กี่คนครับ
คนเดียว
แกทำประกอบอาชีพอะไร
ขายถ่าน แล้วก็เป็นภารโรง โรงเรียนบ้านเหมืองง่า
แล้วช่วง เกิดเหตุแกไปทำอะไร
แกไปที่เตาถ่านแกไง แล้วก็เด็ก ขึ้นมาก็ตะโกนบอกว่า ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอย่างเงี้ยเด็กจมน้ำอย่างเงี้ย แกก็หันรถกลับไป แล้วก็ยัง ล้วงกระเป๋าสตางค์เอาวางไว้บนบกอีก แล้วบอกให้เด็กว่าไปบอกคนแถวๆใกล้ๆนี่มาช่วยด้วยเนี่ย ก็หลายคนมาช่วยเหมือนกัน แต่ว่าน้ำมันเชี่ยวมั้ง
ปกติแกว่ายน้ำเก่งหรือเปล่า
ช่วงที่แก ไปนี่แกไปธุระอะไรตรงนั้น
แกก็ไปเตาถ่านนั่นแหละ
เตาถ่านอยู่ใกล้ๆนะ
อยู่ เขตของตำบลเจริญเมืองอ่ะ แยกเข้าไปที่ หนังควายจีเนี่ย พร้อมเตาถ่านนั้นพอดีไง แล้วก็เด็กที่มันเนี่ยเขาก็ เป็นเด็กที่รับ ขึ้นรถโรงเรียนด้วยไง แกขับรถโรงเรียนด้วย โรงเรียนบ้านเหมืองง่าเนี่ย แล้วแกเป็นคนรักเด็กด้วย
เมื่อวานได้ไปดูเหตุการณ์หรือเปล่า
ไป
ไปงมเจอศพกี่โมง
ประมาณ2 ทุ่มเขารอพยาบาลมาหมอมาสันสุดเกือบ3 ทุ่มแล้วอ่ะ
จุดพบศพนี่ห่างจากจุดที่จมไกล
ไม่ไกลเพราะว่า มันพี่ชายเสื้อกับกางเกงไปติดต้นไม้ยราบยักษ์ ไปเกี่ยวหนาม
เขาไปเจอน้ำ ก็เลยเจอเร็วหน่อย
เจอเร็วหน่อย แต่เด็กไม่เจอเพิ่งเจอวันเนี้ย
ในการประกอบพิธีศพของเราทางญาติจะเอาไว้กี่คืนครับ
ไว้สัก2 คืนวันจันทร์วันพฤหัสก็จะเผาแล้วค่ะ
เป็นพี่ชายเนาะ
เป็นพี่ชาย
ความรู้สึกยังไงฮะที่หลังจากที่พี่ชายเสีย
แบบเสียใจไม่ได้สั่งในไลน์วันก่อนวันที่แกก็โทรมาว่ามาบ้านไหมอย่างนี้ไม่ได้ไปพอดีแฟนหาคนไปเกี่ยวหญ้าไหมเขาบอกไม่ได้ไปตอนนี้ เมื่อวานจะมา ก็ ไปหน้างานไปกับแฟนไงทำงานก่อสร้างก็เลยมาค่ำ กำลังจะมาทำกับข้าวกินข้าวเลยไม่ได้กินเลย เนี่ย เขาโทรไปบอก
จุดที่เกิดเหตุนี้เคยมีคนเสียชีวิตบ่อยไหม
6 ศพ พี่ชายคนที่6ตายเยอะ
รวมเด็ก
รวมทั้งเด็กด้วยอ่ะ
เป็น6 ศพ
มีความเชื่อไหมว่าคือเป็นตัวตายตัวแทนไหมเราเรียก ศพต่อศพ
เชื่อไหม ว่า ไม่รู้ก็เชื่อมั้งเนาะ เพราะมันตาย นี่เกินไปอ่ะ
คือไปตายที่เดิมๆหมด
แถวโค้งแถวนั้นมันเป็นน้ำวน
ครับ หลังจากเป็นการเสียชีวิตของพี่ชายแล้วเราจะมีไปทำพิธีอะไรตรงนั้นไหม
ไปทำ นี่เขาก็สร้างบันไดให้แกขึ้นจากน้ำ เราต้องเอาพระไปสืบไปถอนอะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนตัวก็คือมีความเชื่อเนาะว่าเรื่องของ ตัวตายตัวแทน ก่อนหน้านั้นอีกมัน มีตายก่อนหน้านั้นมีไหม
มี
มันก็เกิน6 ศพ
เนี่ยพี่ชายคน6 ศพคนที่6อ่ะ